สุดยอดพระเอกนักบู๊ ฌอง-คล็อด แวน แดมม์ หายไปไหน หากย้อนเวลากลับไปในช่วงปลายยุค แปดสิบ ต่อต้นยุค เก้าสิบ คงไม่มีใครไม่รู้จักเขาคนนี้ครับ ฌอง-คล็อด แวน แดมม์ ฌอง-คล็อด แวน แดมม์ แจ้งเกิดในฐานะนักแสดงสาย martial art ได้ทันที จากการรับบทนำในภาพยนตร์เรื่อง Bloodsport ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ด้วยฝีมือด้านการต่อสู้ของเขาทำให้ Jean-Claude Van Damme มีผลงานตามมาอีกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น Kickboxer ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า Double Impact ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ก่อนจะขยับขึ้นมาเล่นภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่ที่มีทุนสร้างมากขึ้นอย่าง Universal Soldier ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง Hard Target ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ก็เป็นปีที่ Jean-Claude Van Damme ก้าวขึ้นมาสู่จุดสูงสุดในอาชีพด้วยภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ถึง สอง เรื่องอย่าง Street Fighter ที่เจ้าตัวได้รับค่าจ้างในการแสดงสูงถึง เจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ และ Time Cop ที่ทำเงินทั่วโลกแตะหลัก หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ จึงทำให้ Jean-Claude Van Damme กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ของ Hollywood ในทันทีครับ แต่สงสัยไหมครับว่าชื่อของ Jean-Claude Van Damme ที่ดังกระฉ่อนไปทั่วโลกนั้น หายไปจากสปอตไลท์ของ Hollywood ได้อย่างไร หลังจากประสบความสำเร็จอย่างงดงามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ทาง Universal Studio ติดต่อไปหา Jean-Claude Van Damme ในทันที พร้อมกับยื่นข้อเสนอสร้างภาพยนตร์ สาม เรื่อง โดยทางสตูดิโอพร้อมจ่ายค่าตัวให้กับเขาถึงเรื่องละ สิบสอง ล้านดอลลาร์ แต่ในช่วงเวลาเดียวกันครับ นักแสดงอย่างจิมแคร์รีก็กำลังโด่งดังสุดขีด โดยจิมแคร์รีเป็นนักแสดงคนแรกของ Hollywood ที่ได้รับค่าตัวสูงถึงเรื่องละ ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ จากการแสดงภาพยนตร์เรื่อง The Cable Guy ซึ่งเรื่องนี้ทำให้ Jean-Claude Van Damme ตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอที่ทาง Universal Studio ยื่นให้ พร้อมกับเรียกค่าตัวของเขาให้มากเท่ากับจิมแคร์รี และแน่นอนครับว่าข้อเสนอของเขาถูกปฏิเสธครับ โดย Jean-Claude Van Damme ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับ The Guardian ถึงเรื่องราวในครั้งนี้เอาไว้ว่า ผมถ่ายหนังติดกันทีละหลายเรื่อง และในขณะที่ว่างจากการถ่ายทำ ผมก็ต้องเดินสายโปรโมทหนังเรื่องอื่นอีก ผมเหนื่อยมาก ทุกอย่างที่ผมทำมันกลายเป็นเงินไปหมด ซึ่งจิมแคร์รีได้รับค่าจ้างอย่างมหาศาล และผมก็ต้องการท้าทายกับระบบ มันเป็นเรื่องที่งี่เง่าและไร้สาระมาก จากเหตุการณ์ในวันนั้น มันทำให้ผมติดแบล็คลิสต์ของวงการ หลังจากต้องพบเจอกับความผิดหวังนะครับ ฌอง-คล็อด แวน แดมม์ เลือกจะลืมปัญหาชีวิตด้วยยาเสพติดครับ เขาออกมาเปิดเผยว่าเขาเสพโคเคนอย่างน้อยวันละสิบกรัม และปาร์ตี้อยู่แทบจะตลอดเวลา ทำให้เขาเริ่มมีข่าวเสียหายออกมามากขึ้น ทั้งการทำร้ายปาปารัสซี่ การขับรถพุ่งเข้าชนไปในไนท์คลับ รวมไปถึงโดนตำรวจจับกุมอยู่บ่อยครั้ง ทุกอย่างจึงส่งผลต่อการตัดสินใจของสตูดิโอใหญ่ๆของ Hollywood ในการเลือกนักแสดงคนอื่นมารับบทแทนเขา และงานภาพยนตร์ที่เขาได้รับในช่วงปลายยุค เก้าสิบ ก็เป็นหนังแผ่นแทบทั้งหมดครับ ทำให้ชื่อเสียงของ Jean-Claude Van Damme หายไปจากวงการอย่างรวดเร็วครับ ผลของการใช้ยาเสพติดอย่างหนักทำให้ Jean-Claude Van Damme มีสภาวะจิตใจที่ไม่ปกติ และเมื่อพบเจอกับความเครียด ก็ยิ่งทำให้เขาต้องใช้ยาเสพติดมากขึ้นตามไปด้วย นอกจากนี้เจ้าตัวยังเคยตัดสินใจฆ่าตัวตายมาแล้ว โดย Jean-Claude Van Damme เล่าให้ฟังถึงช่วงเวลาอันแสนทรมานของเขาว่า ทุกเช้าที่ผมตื่นนอน ผมต้องพยายามหาเหตุผลให้กับตัวเองในการมีชีวิตอยู่ และมันหาไม่ได้เลย ผมไม่มีความตื่นเต้นอะไรหลงเหลืออยู่แล้ว ผมต้องพยายามหาจุดเปลี่ยนที่จะทำให้ตัวเองเชื่อมั่นอีกครั้ง อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ยาเสพติด ซึ่งมันก็หาได้ยากเหลือเกิน จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ฌอง-คล็อด แวน แดมม์ ได้ตัดสินใจเข้าพบจิตแพทย์ และพบว่าตัวเองป่วยเป็นโรคไบโพลาร์หรือโรคอารมณ์แปรปรวน หลังจากนั้น Jean-Claude Van Damme จึงเริ่มเข้ารับการบำบัดเพื่อรักษาทั้งปัญหายาเสพติด และฟื้นฟูสภาพจิตใจไปในเวลาเดียวกัน นำมาซึ่งเส้นทางชีวิตที่สดใสขึ้นสำหรับ Jean-Claude Van Damme ในเวลาต่อมาครับ เขาเริ่มกลับมามีผลงานการแสดงอีกครั้ง เริ่มต้นจากการแสดงภาพยนตร์ภาคต่ออย่าง Universal Soldier Regeneration ในปี สองพันเก้า และ Universal Soldier Day of Reckoning ในปี สองพันสิบสอง ซึ่งแม้จะเป็นเนื้อเรื่องที่แทบจะไม่ต่อเนื่องกับภาคแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เลยนะครับ แต่ก็ยังคงมีแฟนคลับเฉพาะกลุ่มที่ยังคงติดตามอยู่เช่นกัน รวมไปถึงการไปร่วมแจมในภาพยนตร์ภาคต่ออย่าง Kickboxer Vengeance ในปี สองพันสิบหก และ Kickboxer Retaliation ในปี สองพันสิบแปด และในปีนี้ ฌอง-คล็อด แวน แดมม์ กลับมาให้แฟนๆสายบู๊หายคิดถึงกันอีกครั้งใน The Last Mercenary ภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้สัญชาติฝรั่งเศสจาก Netflix เรื่องราวของอดีตสายลับมากฝีมือที่ต้องปกป้องลูกชายจากผู้ก่อการร้ายข้ามชาติ การกลับมาครั้งนี้จะสามารถทำให้ชื่อของ Jean-Claude Van Damme ทะยานกลับสู่การเป็นพระเอกนักบู๊ของ Hollywood ได้อีกครั้งหรือไม่ เตรียมตัวพิสูจน์กัน สามสิบ กรกฎาคมนี้ที่ Netflix ครับ และอย่าลืมกด subscribe ช่อง Filmment เอาไว้ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆสำหรับคนรักภาพยนตร์ครับ